จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดวุ้นเส้นใส่ชะอม ผัดชะอมใส่วุ้นเส้นใส่หมูสับใส่ไข่นะคะ ผัดให้มันแซ่บๆค่ะ ค่ะนี่เลยค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ ยอดชะอมค่ะอ่อนๆเลยเนาะค่ะหนึ่งกำใหญ่ๆเลยนะคะ นี่เลยเด็ดเอาแต่ยอดนะคะ เตรียมไว้ค่ะวุ้นเส้นแห้งแช่น้ำนะคะ ประมาณหนึ่งห่อหนึ่งห่อใหญ่การใช้ประมาณแปดสิบกรัม มีไข่ไก่ค่ะสามฟอง แล้วก็มีกระเทียมไทยค่ะหนึ่งหัวพริกจินดาเม็ดใหญ่หน่อยนะคะ ประมาณ สี่ห้า เม็ดอันนี้แล้วแต่ความแซ่บค่ะค่ะวัตถุดิบนะคะมีเท่านี้ค่ะอีกหนึ่งจานง่ายๆนะคะ มาแบ่งปันกันค่ะผัดยังไงให้มันอร่อยให้มันหอมเส้นหอมไข่นะคะ ไปค่ะลงมือทำกันจ้า นี่นะคะทำน้ำซอสผัดกันแบบง่ายๆค่ะน้ำตาลทรายค่ะสักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน ปรุงน้ำซอสง่ายๆซอสปรุงรสค่ะหนึ่งช้อน ซอสหอย หนึ่งช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครกนะคะ สักประมาณสามช้อน คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็แอบชิมรสได้จ้า นี่เราก็จะได้น้ำซอสผัดแบบง่ายๆนะคะใครทำก็กินได้แน่นอนจ้า ไปค่ะลงมือทำกันค่ะ ค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาผัดชะอมวุ้นเส้นผัดวุ้นเส้นใส่ชะอมกินข้าวกันค่ะอีกหนึ่งจานง่ายๆนะคะแถมวัตถุดิบไม่ยากเลยนี่ใส่น้ำมันนะคะตั้งกระทะค่ะใส่น้ำมันพอสำหรับผัดค่ะเสร็จแล้วใส่พริกกับกระเทียมลงไปใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะคะ แต่ว่าการว่าใส่ พริกลงไปด้วยอ่ะมันก็จะเป็นอีกหนึ่งรสชาติผัดพริกกับกระเทียมค่ะให้หอมจนข้างบ้านร้องทักเลยจ้า <laughs> วันนี้วันอาทิตย์เอ่อที่การทำคลิปเนี้ยข้างบ้านอยู่ ค่ะอือหือมันไม่ไปอะข้างบ้านมันตีเข้าหน้ากันเนี่ย โอเคค่ะประมาณนี้นะคะผัดพริกกับกระเทียมให้เหลืองหอมเลยตีเข้าหน้าหอมแบบเต็มๆเลยอะค่ะหลังจากนั้นเราก็ใส่หมูสับค่ะลงไป อยากจะให้หมูสับมันมีความนุ่มๆใส่ซีอิ๊วขาวค่ะเหยาะลงไปเล็กน้อย แบบนี้ค่ะผัดจ้า ในการผัดแบบนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากการจะใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะค่อยๆผัดไปค่ะ ให้หมูหมูมันจะได้มีความนุ่มๆมีความฉ่ำๆเนาะ สุกสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ประมาณนี้นะคะเขี่ยขึ้นขอบกระทะเราไม่ได้ทำเยอะเนาะการจะเขี่ยขึ้นขอบกระทะแบบนี้ค่ะเทไข่ลงไปค่ะไข่ตอกให้เรียบร้อยเลยนะสะดวกต่อการเทมากเลยใส่ไข่ลงไปกระจายไข่ค่ะจะไม่ใช้วิธีการผัด นี่ กระจายไข่แบบนี้นะคะให้ไข่มันมีสีสวยๆรอให้ไข่เซ็ตตัวค่ะ ไฟไม่ต้องแรง ใช้ไฟกลางๆค่อยไปทางอ่อนนะคะ เราจะได้ทำแบบว่าใจเย็นๆได้ นี่ค่ะ เอียงไข่ออกมา แล้วก็ตลบ พอมันเซตตัวส่วนหนึ่งเราก็ตลบเข้าไป อย่าทำให้ไข่เป็นก้อน ตอนผัดมันจะได้ เอ่อ ไม่เละไปกับหมู โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่วุ้นเส้นค่ะลงไป ตามด้วยน้ำซอสนะคะ ผัดค่ะ คลุกหมูลงมากบวุ้นเส้นแบบนี้นะคะ ตลบขึ้นมาค่ะ ทั้งไข่ทั้งหมูนะคะ ตลบกลับขึ้นมาให้กลบวุ้นเส้นแบบนี้ไว้นะคะ นี่ ไฟกลางๆค่ะ ไม่ต้องรีบเนาะ เพราะว่าเรา ใส่น้ำซอสลงไปแล้ว รอให้วุ้นเส้นนะคะ มันนิ่ม ดูดน้ำ ดูดน้ำซอสเข้ามานะคะ ผัดกันแบบง่ายๆ ใจเย็นๆ ผัดจนให้วุ้นเส้นนะคะ มีความนิ่ม จนระดับที่แบบว่ามันแห้ง แล้วก็มันมีความนิ่มจนระดับที่เราแบบว่า เฮ้ย พอ <laughs> ระดับที่ เฮ้ย พอ นี่ค่ะ การว่าวุ้นเส้นของการ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ ชิมรสชาติเลยค่ะ ปรับแต่งรสชาตินะคะ อืม โอเคค่ะ รสชาติของการ ได้ที่แล้ว แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ มีความแห้ง ไม่จำเป็นค่ะ ที่การบอกเนาะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่น้ำมันเยอะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ วุ้นเส้นแห้งระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้แห้งมากนะคะ เคลียร์ค่ะ ใส่ชะอมค่ะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ยอดชะอม กลับค่ะ พลิกกลับเข้ามา เอาวุ้นเส้น เอาทั้งหมดนะคะ มากลบชะอมแบบนี้นะคะ ผัดคลุกเคล้าค่ะ ให้ชะอมสุก นี่บอกเลยค่ะ อยู่ที่วิธีการผัด อืม พอชะอมมันโดนความร้อนแล้ว อืม กลิ่นมาสิคะทีนี้ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่อีกหนึ่งเทคนิคนะคะ อยากจะให้วุ้นเส้นนะคะ มันมีความหอมๆ ให้เพิ่ม ซอสหอยนางรมนะคะ สักเล็กน้อยค่ะ สักประมาณครึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตอนท้ายอย่างเงี้ย จะทำให้ เพิ่มความหอม หอมซอสหอยนางรมนะคะ หอมชะอมก็หอม หอมซอสหอยนางรมก็หอมนะคะ ผัดให้แห้งเลยค่ะ นี่มันจะแบบว่า แบบนี้ไม่ไม่ไม่ให้ก้นกระทะแบบนี้ค่ะ มันจะมีกลิ่นหอม อ่า หอมแล้วหอมอีก ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ วุ้นเส้นผัดชะอมใส่ไข่ใส่หมูสับผัดให้แซ่บแบบนี้เลยนะคะ อีกแล้วค่ะหนึ่งจานนี้กินได้ประมาณ สามสี่ คนค่ะ อิ่มอร่อยกันทั้งครอบครัวอีกแล้วค่ะ อีกหนึ่งจานง่ายๆ อร่อยง่ายๆ วัตถุดิบน้อยๆ แล้วก็สบายกระเป๋าด้วยค่ะ ผัดแห้งๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้น้ำมันเยิ้มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ผัดออกมาแล้วเส้นไม่จับเป็นก้อนอ่าแล้วก็ปิดท้ายด้วยความหอมๆค่ะ หอมมากเลยนะคะ ไหนจะหอมชะอม ไหนจะหอมซอสน้ำมันหอยนะคะ อือหือ รับรองอร่อยมาก บอกเลยค่ะ ห้ามพลาด จ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ แบ่งปันกันจ้า